ประชาสัมพันธ์นะครับการเดินทางไปทำงาน เกษตร ที่สาธารณรัฐเกาหลี ด้วยวีซ่า อี แปด นะครับเอามาถึง เจ็ดหมื่นสามพัน คนนะครับพี่น้อง นะผู้ใดสอบได้หรือสอบไว้แล้วว่าในบินกะเตรียมตัวนะครับสวัสดีครับพี่น้องชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่านนะครับ มื้อนี้นะครับกสิบมีข่าวนะครับมาประชาสัมพันธ์นะพี่น้องนะ นะครับ เรื่องนะครับ โปรดระวังครับโปรดระวัง ถูกหลอกนะครับ ไปทำงานเกาหลีใต้ภาคเกษตร ด้วยวีซ่า อี แปด นะครับผม นะครับ ตอนนี้ให้จำไว้ว่านะครับวีซ่า อี แปด นะครับ ยังบ่มีนะครับพี่น้องนะ ยังบ่มีนะครับ มีแต่แรงงานทั่วไปนะครับเป็น อี เก้า นะครับ อี เจ็ด แรงงานฝีมือนะครับผมนะ ต้องมา ต้องมาต้องผ่าน มาทางรัฐ เท่านั้นนะครับไปเฮ็ดงานเกาหลีนะครับโดย ใช้โดยผ่านโดยใช้วีซ่านะครับ โดยใช้วีซ่า อี แปด นะครับ วีซ่า อี แปด คือเป็นแรงงานนะครับแรงงานการเกษตรตามฤดูกาลนะครับ นะครับเข้ามาเฮ็ดเกษตรนะครับประมาณช่วงเก้าสิบวันนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นบ่เป็นแรงงานนั่นแหละไปครับ และนะครับและถ้าจะมาเฮ็ดงานเกาหลีนะครับ ต้องมา แบบถูกกฎหมายนะครับ จะต้อง ผ่านระบบ อี พี เอส เท่านั้นเด้อพี่น้องเด้อนะครับนะ ประชาสัมพันธ์นะครับการเดินทางไปทำงาน เกษตร ที่สาธารณรัฐเกาหลี ด้วยวีซ่า อี แปด นะครับ กรมจัดหางานนะครับ โดยกองทะเบียนจัดหางานกลางและคุ้มครอง ค้นหางานนะครับ ได้ทำการตรวจสอบแล้วปรากฏว่านะครับ ยังบ่มีการนะครับยังบ่มีการลงนามนะครับ เอ็ม โอ ยู ใดๆนะครับที่เกี่ยวกับวีซ่า อี แปด นะครับพี่น้อง ซึ่งทางการสาธารณรัฐ เกาหลีนะครับ ยังบ่เคยอนุมัติวีซ่า อี แปด และบ่อนุญาตให้บริษัทเอกชนนะครับฟังนะครับบริษัทเอกชนนะครับ รายใดนะครับดำเนินการ จัดส่งแรงงานไปทำงานในสาธารณรัฐเกาหลีนะครับทุกตำแหน่งงานพี่น้อง ทุกประเภทวีซ่าคือกันนะครับนะ ถ้าจะมาถูกต้องตามกฎหมายต้องมา ด้วยระบบ อี พี เอส เท่านั้นนะครับนะเกาหลีใต้นะครับ นะครับการเดินทางมาทำงานเกาหลีคือต้องมาอย่างถูกกฎหมายเท่านั้นพี่น้องนะครับนะ แล้วก็อีกนะครับ อีกข่าวนึงพี่น้อง ถือว่าเป็นข่าวดีพี่น้องชาวไทยนะครับที่สอบผ่านกลุ่มแรงงานนะครับและรอบินมานานถึงสองปีแล้วพี่น้อง เพราะว่าโควิดหรืออิหยังก็แล้วแต่นะครับ ตอนนี้นะครับทางเกาหลีใต้ได้อนุญาตนำแรงงานต่างชาติร่วมกับคนไทย ร่วมถึงคนไทยนะครับ เข้ามาถึง เจ็ดหมื่นสามพัน คนนะครับพี่น้อง นะผู้ใดสอบได้หรือสอบไว้แล้วว่าในบินกะเตรียมตัวนะครับฝึกภาษาภาษาหรือจะได้สอบไปผมก็บ่ฮู้นะครับอันนี้ให้เตรียมตัวนะครับ เจ็ดหมื่นสามพัน คนนะครับให้มาทำงานได้แล้วนะครับหลังติดสถานการณ์โควิดถึงสองปีนะครับผม โดยนะครับ โดยเริ่มต้นนะครับพี่น้อง ตั้งแต่เดือนมิถุนา ถึงสิงหาคมนะครับ จำนวนนะครับ สองหมื่นหกพัน คนพี่น้อง ครับ สองหมื่นหกพัน คนนะครับ ช่วงกันยายนถึงธันวาคมอีก สองหมื่นแปดพัน และ หนึ่งหมื่นเก้าพัน คนที่เข้ามาก่อนหน้านั้นนะครับพี่น้องนะ อ่าอันนี้ อันนี้ผมก็บ่ได้ผมก็บ่มั่นใจนะครับว่าจะเป็นแรงงานคนไทยนะครับหมดบ่นะครับหมดถึง เจ็ดหมื่นสามพัน บ่น่าจะเป็นแรงงานอ่าประเทศอื่นๆนำนะครับผมนะ อันนี้นะครับนะ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ ถือว่าเป็นข่าวดีนะครับสำหรับคนไทยนะครับที่สอบผ่านแต่ว่ายังบ่สามารถเข้าเกาหลีได้เพราะว่า ช่วงนั้นนะติดโควิดนะครับพี่น้อง นะครับ สำหรับข้อมูลข่าวนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณนะครับ ขอบคุณ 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 ข้อมูลข่าวจากสะใภ้เกาหลีนะครับมาดามลี่นะครับ ต้องขอขอบคุณนะครับข้อมูลดีๆมีสาระนะครับจากเพิ่นนะครับผมนะ ต้องขอบคุณหลายๆนะครับ ข่าวเพิ่นนะครับ แน่นอนนะครับถูกต้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้ามีประโยชน์ ถูกใจ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับพี่น้องนะ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแจ้งเตือน นะครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับหนุ่มสกลคนสว่างในต่างแดนขอลากันเพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องนะ โปรดติดตามคลิปต่อไป สวัสดีครับ